สวัสดีครับ วันนี้ Thai Superphone จะมารีวิวตัวมือถือยี่ห้อ Xiaomi กันนะครับสำหรับรุ่นที่เราจะมารีวิวกันวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น Redmi Note 4X นะครับผม อันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของตัวกล่องนะครับ นี่นะฮะมีคำว่า 4X อยู่ข้างหน้านะฮะเงาสะท้อนแบบนี้ นี่ฮะด้านข้าง Note 4X นะครับ โอเคแล้วก็อันนี้นี่ฮะด้านหลัง แบบนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะฮะที่เราได้ของมาเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2สี นะครับ ก็คือนี่เลย สีทองนะครับ ก็จะเป็นหน้าขาวนี่ฮะหลังทองแบบนี้ นี่ฮะและอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าสีดำ ด้านหลังสีเทานะครับ ก็จะมี2สีด้วยกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ในกล่องว่ามีอะไรให้เราบ้างนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ นะฮะมีสาย USB นะครับ เป็นแบบไมโครนะครับผม USB หัวชาร์จไฟบ้านนะครับ ตัวนี้ นะฮะ5โวลต์2แอมป์นะครับ5โวลต์2แอมป์ แล้วก็เข็มจิ้มถาดใส่ซิมนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ของตัว Redmi Note 4X นะครับมานะครับ เรามาลองดูส่วนประกอบต่างๆของตัวเครื่องกันเลยนะครับ ตัวเครื่องด้านหน้านะครับ ประกอบไปด้วยตัวเซ็นเซอร์นะครับของหน้าจอ ตรงกลางก็ลำโพงสนทนานะครับ ขวามือก็จะเป็นตัวกล้องหน้านะครับผมสำหรับตัวกล้องหน้าตัวนี้นะครับ ตามสเปคนะครับใน devicespecification.com นะฮะ ก็จะระบุมาว่าเป็นเลนส์ Samsung นะฮะ เซ็นเซอร์ Samsung นะฮะ รหัสก็คือ S5K5E8 นะครับผม ก็มีค่ารูแสง f 2.0 ความละเอียด 5 ล้านนะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ wide angle นะครับ ก็คือเลนส์กว้างนะครับ อยู่ที่ 85 องศา ก็สามารถถ่ายเซลฟี่นะครับ แล้วก็ภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ รวมถึงตัวหน้าจอนะครับ ขนาด 5.5 นิ้วนะครับ Full HD นะครับ จอเป็นแบบ IPS นะครับผม แล้วก็มี Pixel per inch เนี่ยอยู่ที่ 401 ppi นะครับ แล้วก็ Display Area นะครับของเปอร์เซ็นต์ของตัวเครื่องเนี่ยหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 72.9% นะครับ เนี่ยก็ดูเรื่องของขอบจอฮะค่อนข้างบางนะครับ นี่สวยงามนะฮะแล้วก็ด้านล่างก็เหมือนเดิมครับปุ่มเมนูปุ่มโฮมแล้วก็ปุ่มย้อนกลับเป็นแบบทัชสกรีนนะฮะ ก็ขอบเครื่องก็จะเป็นแบบขอบโค้งนะฮะ 2.5D ตัวจอ นี่ฮะเวลาสัมผัสมันก็จะโค้งๆนะฮะ จับแล้วความรู้สึกค่อนข้าง กระชับมือดีนะฮะ ครับตัวเครื่องด้านหลังนะครับวัสดุเนี่ยก็ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับนี่ฮะเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวเครื่องเลยนะครับผม นะฮะ แล้วก็ตัวกล้องหลังนะฮะก็จะใช้ตัวเซ็นเซอร์นะครับของตัว Sony นะฮะ IMX 258นะครับแล้วก็รวมถึงมีไฟแฟลชนะครับ LED 2 ดวงนะฮะมีปุ่มสแกนลายนิ้วมือนี่นะครับอยู่ตรงกลางด้านล่างนี้ นี่ฮะด้านล่างก็จะมีโลโก้นะครับ MI นี่สวยงามนะครับ ปึ๊บ สำหรับตัว Redmi Note 4X ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับแบตนะครับความจุอยู่ที่ 4,100 มิลลิแอมป์นะฮะแต่สังเกตดูความบางนะครับของตัวเครื่องเนี่ยบางเพียง 8.45 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ นี่ฮะ เทียบกับตัว แบต 4,100 นะฮะแต่ดูความบางเนี่ยถือว่า บางขึ้นนะฮะถ้าเราจับถ้าเทียบกับตัว Note 3เนาะมัน Note 3มันจะนูนป่องๆแต่ตัวนี้มันเหมือนกับกระชับมือขึ้นนะฮะไม่หนาเท่าเดิมแล้ว แต่แบตก็ยังอยู่ที่ 4,100 นะฮะตามสไตล์ตระกูล Redmi นะครับ Redmi Note ก็ถือได้ว่า ทำออกมาได้สุดยอดนะครับแล้วก็ตัวด้านข้างขวาเนี่ยก็จะประกอบด้วยปุ่มเปิดปิดเครื่องปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมี นี่ฮะช่องใส่ซิมการ์ดนะครับก็ใส่ได้2ซิมนะฮะซิม แล้วก็สามารถ เลือกได้นะครับว่าจะใส่เป็นซิมหรือว่า Memory Card เป็นแบบ Hybrid SIM 1ช่องนะครับ เนี่ยช่อง2นะฮะเป็นแบบ Hybrid SIM เห็นไหมเอ่ยนี่ ช่อง1อยู่นี่นะฮะและนี่ช่อง2ก็เลือกได้ว่าใส่ซิมการ์ดหรือว่า Micro SD card นะครับ ตัวเครื่องด้านบนนะครับประกอบไปด้วยแจ็คหูฟังขนาด 3.5 มิลนะฮะเซนเซอร์ IR Blaster นะครับเซนเซอร์รีโมทคอนโทรลต่างๆนะครับแล้วก็ตัวไมค์สนทนาที่2นะครับ ตัวเครื่องด้านล่างประกอบไปด้วยนะครับช่องเสียบสายชาร์จนะครับเป็นแบบ Micro USB นะครับผม แล้วก็2ช่องนี้นะครับจะเป็นตัวลำโพงสนทนา1ช่องนะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งจะเป็นตัวไมค์สนทนานะครับ นี่นะครับตัวเครื่อง ให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าสวยงามขนาดไหน นี่นะฮะฟื้น โอเค ต่อมานะครับเรามาทำการ test สเปคเครื่องกันเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นหน้าจอนะครับ ก็ความไหลลื่นก็ไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้ Xiaomi ทำ ROM ออกมาได้ดีมากๆนะครับรวมถึงตัวนี้นะครับใช้ CPU Snapdragon 625 นะครับ8 core นะฮะ RAM 3 GB นะครับแล้วก็ ROM นะครับอยู่ที่ 32 นะครับผมตัวที่เรานำมารีวิวนะครับก็สังเกตนะครับว่าหมายเลขรุ่นเนี่ยจะเป็น Redmi Note 4 ธรรมดานะครับเนื่องจากตัวนี้เราลงเป็น ROM Global แล้วนะครับมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็น ROM จีนนะครับเดี๋ยวเราเปิดเทียบให้ดู นี่ฮะก็จะเขียนว่า Redmi 4X นะฮะเห็นไหมฮะนี่ก็คือตัวเดียวกันนะครับอันนี้เราเป็น Stable China อยู่ตัวนี้เป็น Global นะครับ Global Stable ก็สามารถใช้งานนะครับเมนูไทยพิมพ์ไทยอ่านไทยได้แล้วนะครับ เราก็จะลงให้กับลูกค้านะครับก่อนจัดส่งนะฮะรวมถึงรอบตัวนี้ก็สามารถอัปเดต OTA ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็อัปเดตได้เลยนะฮะอันนี้เราอัปเดตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเวอร์ชัน 8.1.11.0 ณ เวลานี้นะครับที่เราถ่ายทำนะฮะ โอเค เนี่ยเป็นเมนูไทยพิมพ์ไทยอ่านไทยได้ครบนะฮะซื้อสบายเลยนะครับ นี่เท่ากับว่าตัวนี้แบบออกมาปุ๊บมีขายปั๊บเนี่ยคือมี ROM global เอามารองรับให้กับลูกค้าเลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปนั่งลงเองนะครับเราทำให้เบ็ดเสร็จก่อนจัดส่งเรียบร้อยเลยครับ ครับต่อมานะครับเราก็มาทำการ test สเปคเครื่องผ่านโปรแกรม AnTuTu กันเลยนะครับคะแนนที่ได้ก็อยู่ที่ 62,024 คะแนนนะครับผมถัดมานะครับเรามาลองดูสเปคเครื่องนะครับ CPU นะครับตัวรุ่นนะครับเป็นตัวแบรนด์ Xiaomi โมเดลนะครับเป็น Redmi Note 4X นะครับ Android ก็ 6.0 นะฮะ ตัว RAM นะฮะ RAM จะอยู่ที่3 GB นะครับ ROM อยู่ที่ 32 GB นะฮะ CPU ที่ใช้ก็จะเป็น Snapdragon 625 8 Core นะครับ ลองไปดูตัวจำนวน core นะฮะนี่ฮะ0ถึง7นะฮะ8 core ตัว GPU หรือการ์ดจอนะครับก็คือใช้ตัว Adreno นะครับ TM506 นะฮะ แล้วก็หน้าจอ 5.5 นิ้วนะฮะความละเอียดก็ Full HD 1080p นะฮะ Multi-touch ตัวนี้เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าได้ทั้งหมดกี่จุดนี่ Multi-touch 10 จุดนะครับ นะ แล้วก็ ตัวกล้องนะครับอย่างที่เราบอกว่าตัวนี้เนี่ยจัดตัวเซ็นเซอร์นะครับของกล้องหลังเนี่ยใช้ Sony นะฮะ IMX 258 ความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะฮะรวมถึงกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด 5 ล้านนะครับใช้เซ็นเซอร์ของ Samsung นะครับผมแล้วก็เป็นเลนส์กว้างนะครับ 85 องศา ก็ถือว่าจัดเต็มมานะฮะแบต 4,001 นะครับรองรับ fast charge นะครับ นะฮะ โอเคอันนี้ก็เป็นสเปคเครื่องนะครับเบื้องต้นนะฮะจาก AnTuTu นะครับต่อมานะครับก็มาดูตัวเซ็นเซอร์ต่างๆของตัวเครื่องที่รองรับนะครับนะฮะก็จะมีพวก proximity light นะครับ gyro fingerprint พวกนี้นะฮะรองรับหมดเลยนะครับ นี่ นะฮะก็ถือได้ว่าเป็นมือถือนะครับราคาที่คุ้มค่านะครับทั้งดีไซน์นะครับแล้วก็สเปคเครื่องเนี่ยถือว่าทำมาค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาลองพูดในส่วนของตัว ฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆนะครับมันก็สามารถใช้งานได้ครบนะฮะรวมถึง ROM ที่ลงก็จะเป็นตัว global นะครับมีเมนูไทยแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะฮะใส่ Gmail นะฮะหรือว่า Play Store นะฮะล็อกอินแล้วก็ โหลดแอปต่างๆใช้งานได้เลยนะครับ นะฮะการโทรเข้าโทรออกนะครับข้อความเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับก็ ใช้งานได้ทั่วๆไปเลยนะฮะ Facebook Line WhatsApp Twitter YouTube นะฮะใช้งานได้บนตัว Redmi Note 4X นี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับก็จะมาพูดในส่วนของตัวเมนูกล้องถ่ายรูปนะครับ นี่ อย่างที่เราแจ้งไปนะครับว่าตัวนี้นะครับใช้เซ็นเซอร์นะครับของ Sony นะครับด้านหลัง IMX 258นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสเปคนะครับที่ได้จาก ตัวเว็บไซต์ Device Specification นะครับก็ระบุมาไว้นะครับว่าเป็น Sony IMX 258นี่ฮะเรามาลองใช้งานกันดูจริงๆนะครับ ลองดูการจับโฟกัสนะครับ เร็วไหม นะฮะปึ๊บปึ๊บ ก็ถือว่า ไวดีนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ลองใกล้ๆดูนะครับ นี่ ดูรูปกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างชื่อ นี่ ฮะ ตัวกล้องถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายข้างนอกให้ดูกันอีกทีนึงนะฮะว่า เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีโหมดต่างๆนะครับให้เราเล่นเหมือนเดิมนะ Xiaomi อันนี้ก็ปรับเอฟเฟกต์สีต่างๆนะครับ ได้หลายแบบ นะฮะ รวมถึงโหมดนะฮะก็มีโหมด นี่เลยพาโนรามานับถอยหลังเสียงนะครับ manual เนี่ยตั้งค่าต่างๆได้ นี่อัตโนมัติ สมดุลแสงนะฮะเลือก ISO ได้ สูงสุดถึง 3,200 โอเคนี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นการถ่ายโหมดปรับให้ตรงนะครับโหมดแต่งหน้า เนี่ยฉาก ก็เลือกได้นะครับว่าเรา จะถ่ายย้อนแสงเนี่ยดอกไม้นะฮะ พวกนี้เลือกเล่นได้เลย มีถ่ายชายหาดด้วยนะครับมีภาพบุคคลหรือจะปรับออโต้นะก็ได้เช่นกัน มีโหมดหน้าใสนะฮะอันนี้ปรับได้สูงกลางต่ำ โอเคก็เดี๋ยวเราจะรีวิว ตัวภาพให้ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับตัวกล้องหลังนะฮะเดี๋ยวเราจะลงรูปถ่ายให้ดูนะครับ ในส่วนของกล้องหน้า นี่กล้องหน้า Hello นะครับก็เป็นตัว เซ็นเซอร์ของ Samsung นะครับก็ปรับโหมดได้เช่นกันนะครับเนี่ยฮะ สูงกลางต่ำนะฮะถ้าปรับขั้นสูงเนี่ยก็เลือกได้อีกนะฮะว่าจะเอาระดับไหนหน้าผอมบางขนาดไหน นี่ฮะก็เลือกเล่นได้เลยนะครับ ใส่โหมด ตั้งได้แค่นับถอยหลังกับเสียงนะครับสั่น เอฟเฟกต์สีใส่ได้นะครับนี่ ฮะ แนวมากปึ๊บ เรียบร้อย เนี่ยครับก็เลือกเล่นได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับสำหรับตัวกล้อง ก็ถือได้ว่า อาจจะไม่ใช่ จุดเด่นนะครับของตระกูล Redmi Note 3 แต่ถือว่า ตัว Redmi Note 4X ตัวนี้เนี่ย ใส่สเปคกล้องมาผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มกับราคามากกว่าเดิมมากกว่าตัวเก่าๆค่อนข้างเยอะเลยนะครับรวมถึงตัวกล้องวิดีโอเนี่ยก็ถ่ายได้ความละเอียดนะครับด้านหลังเนี่ยเป็น Full HD นะฮะส่วนด้านหน้าก็เป็น HD แล้วก็ลืมแจ้งนิดนึงครับตัวกล้องด้านหน้าเนี่ย มันเป็นเลนส์ wide นะครับ85 องศาเพราะฉะนั้นเวลาเราถ่ายเซลฟี่ต่างๆเนี่ยมันก็จะเก็บภาพได้ค่อนข้างกว้างนะครับ กว่ากล้องทั่วๆไปด้วยนะครับ โอเคนี่ก็เป็นรีวิวของตัวกล้องนะครับผม ก็มาลองเทสเรื่องของภาพและเสียงกันนะครับ เรามาลองดูภาพก่อนละกันนะ นี่ โอเค เนี่ย ตัวจอก็เป็น IPS นะฮะ Full HD 1080p อันนี้เราเล่นมาประมาณ 10-20 นาที ตัวเครื่องไม่ค่อยร้อนนะฮะอุ่นๆ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับของตัว Snapdragon 625 ซึ่งมันประหยัดไฟกินแบตน้อยกว่านะครับทำให้เรา standby ได้นานขึ้นนะฮะแล้วก็ มันไม่ค่อยร้อน นี่นะฮะ ดูภาพ สวยงามมากนะครับเนี่ย โอ้ แล้วก็นี่ฮะลำโพงนะครับตัวเดียวนะฮะอยู่ด้านข้างนี่ฮะนี่นะฮะ ส่วนด้านนี้จะเป็นไมค์สนทนา นี่เราปิด ลำโพงเดียวก็ ทำมาค่อนข้างโอเคนะครับ จอสวยนะฮะ ใช้ได้เลย ก็น่าจะ ตอบโจทย์ เพื่อนๆนะครับหลายๆท่านเลยนะครับที่กำลังรอคอยนะฮะตัว Redmi Note 4X ตัวนี้อยู่นะครับ ครับแล้วก็สำหรับการใช้งานเกี่ยวกับโซเชียลเน็ตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับก็สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ เนี่ยเราก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับรวมถึงนะครับพวกแอปอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Line นะครับ Twitter WhatsApp YouTube นะครับ Instagram ก็สามารถที่จะโหลดนะฮะจาก ตัว Google Play Store นี้ได้เลยนะครับนะฮะ เลือกดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามา test นะครับเรื่องของฟังก์ชันการเล่นเกมกันนิดนึงนะครับเราปิดไฟในการถ่ายนิดนึงนะครับ ชึบโอเค เห็นชัดไหมครับ ได้อยู่นะฮะ เดี๋ยวขอปรับแสงลงนิดนึง โอเค ลองเล่นดูนะครับ เรียบร้อยครับ เบียดต่อ ลองดูการบังคับทิศทางกันบ้างนะครับ นี่ฮะ โอ้ลื่น ลื่นมากครับสบายเลย เรียบร้อยเรียบร้อย อ่ะนี่ฮะก็ เล่นให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะฮะไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับ Snapdragon คือ ลื่นลื่นหัวทิ่มฮะต้องบอกอย่างนี้ โอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะมาเทสเกมต่อไปให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ ต่อมาเราก็มาลองอีกหนึ่งเกมนะครับ นี่ดูว่ามัน เป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นมือนี่ ชอบ ปึ๊บ คือดูนะฮะดูภาพดูความไหลลื่น นี่ ข้ามเลยดีกว่า ไป ตุ้ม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  ตายครับตาย อ๋อเจาะเจาะเจาะ อ๋อ เรียบร้อยครับตัวขาดตัวขาด หัวแตกหัวแตก ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหานะครับมือถือสเปคเทพๆนะครับราคาไม่แพงนะครับตัว Redmi Note 4X นี่นะครับน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีณตอนนี้เลยนะครับ เรามาทวนสเปคคร่าวๆกันอีกทีนึงนะครับตัวนี้นะครับเป็นโมเดล Redmi Note 4X นะฮะ CPU ใช้ Snap 625 8 Core นะฮะ GPU หรือการ์ดจอใช้ตัว Adreno นะครับ506นะฮะ RAM อยู่ที่ 3 GB ROM 32 นะครับตัวนี้ที่เรามารีวิวนะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ย 5.5 นิ้วเป็นจอ IPS นะฮะ Full HD 1080p นะครับ Pixel per inch อยู่ที่ 401 นะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 4,100 มิลลิแอมป์นะฮะ แล้วก็ความบางของตัวเครื่องเนี่ยบางเพียง 8.45 มิลลิเมตรนะครับ แต่ว่า เน้นเลยนะครับว่าแบตเนี่ย 4,100 แต่บางแค่ 8.45 เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ เรื่องของตัว CPU เนี่ย Snapdragon 625 นะครับ นอกจากว่ามันจะแรงแล้วนะครับ รวมถึงการ์ดจอที่ให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างดีเนี่ย ในเรื่องของความร้อนนะฮะ จากที่เรา test มาเนี่ย มันไม่ร้อนเลยฮะอุ่นๆ ถือว่าอุ่นมากๆนะครับ เนี่ยก็ใครที่กำลัง มองหานะฮะมือถือหน้าจอใหญ่นะครับ 5.5 นิ้วนะฮะใช้ Snapdragon นะฮะตัว 625 Redmi Note 4X ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะ แล้วก็ จุดเด่นนะครับอีกจุดหนึ่งเลยนะครับที่ผมว่ามัน ทำให้ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยก็คือเรื่องของเซ็นเซอร์กล้องนะครับ ตัวเซ็นเซอร์กล้องเนี่ยจากสเปคนะครับจากเว็บ devicespecification.com เนี่ย ตัวเซ็นเซอร์ของกล้องหลังเนี่ยใช้ เซ็นเซอร์ Sony IMX 258นะฮะแล้วก็มีค่ารูรับแสงเนี่ย f อยู่ที่ 2.0 ความละเอียดกล้องอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะฮะแล้วก็ส่วนด้านหลังเนี่ยด้านหน้าเนี่ยใช้ตัว เซ็นเซอร์นะครับของตัว Samsung นะฮะรหัสก็คือ S5K5E8 นะฮะซึ่งก็มีค่ารูรับแสง f อยู่ที่ 2.0 เช่นกันนะฮะความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านนะฮะแล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยจะเป็นเลนส์ wide นะครับ 85 องศาด้วยนะฮะ เป็นเลนส์ wide 85 องศานะครับก็ทำให้เราสามารถถ่ายภาพได้กว้างขึ้นนะครับมุมมอง อันนี้ก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งเลยนะครับที่ Redmi Note 4X ตัวนี้ใส่เข้ามานะครับกับทาง Xiaomi นะครับ ก็ นี่ก็น่าจะเป็นตัว สเปคนะครับของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็การรีวิวต่างๆของเราเนี่ยที่เรา test ให้ดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมนะฮะการใช้งานต่างๆเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ลงตัวนะครับกับผู้ที่ชื่นชอบสมาร์ทโฟนแบรนด์จีนนะฮะ ก็ยังไงก็ขอฝากตัว Redmi Note 4X นะครับที่ทาง Thai Superphone จะมาจัดจำหน่ายไว้ด้วยนะครับ วันนี้ที่เราถ่ายมาเนี่ยได้มา2สีนะฮะก็คือสีทองกับสีดำนะฮะ นี่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สีดำ ก็สามารถสั่งซื้อนะครับ ผ่านทางช่องทางต่างๆของทางร้านของเราได้เลยนะครับ ก็สามารถนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เบอร์ 084 นะฮะ 313 899 Line ID ก็พิมพ์คำว่า @Thai Superphone ย้ำนะครับ มีคำว่า @Thai Superphone นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage ก็ search คำว่า Thai Superphone ได้เลยนะครับ ครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ตัวคลิปรีวิวต่างๆของทางทีมงานของเรานะครับ Thai Superphone ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับทางทีมงานได้รีวิวนะครับ ตัว มือถือนะฮะรุ่นต่างๆนะครับ ในโอกาสต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากนะครับ Redmi Note 4X เอาไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากครับ แล้วก็ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ